ครับ วันนี้ผมเคอร์ฟิวนะครับ ผมอยากเล่นว่าวมาก แต่บ้านผมไม่มี บ้านผมมีแต่ต้นไม้ไม่มีพื้นที่ให้เล่นเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นไม้ของผมนะครับ ตามผมมาเลยครับ ครับต้นไม้ของผม
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ นี่คือน้าช้างหัวโปกเองนะครับเนาะหลังจากน้องเคอร์ฟิวสวัสดีไปแล้วอ้าวน้องเคอร์ฟิวสิพามาเบิ่งต้นไม้นะครับ สวนของน้องเคอร์ฟิวนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นที่โล่งนะครับเนาะมันก็เลยเป็น แบบมีต้นไม้หลายๆ ก็คือเล่นว่าวบ่ได้แน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ย น้องเคอร์ฟิวก็เลยพาพ่อนะครับพาน้าช้างหัวโปกนี่ล่ะย่างเบิ่งต้นไม้นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังดอกครับผม ดอกบานแล้วนะครับ หอมหอมครับเข้ามาโอ้ยิ่งแดดๆจังซี่นะพี่น้องนะกินอบอวลเลยครับนี่ครับกีบดอกเพิ่นร่วงลงขาวๆจังซี่ครับ หลังจากเพิ่นอ่าร่วงจังซี่แล้วต่อไปเพิ่นก็จะเป็นหางแย้เนาะครับเนาะหางแย้นะครับแล้วก็จะค่อยขึ้นลูกเรื่อยๆนะครับ ครับผมประมาณนี้ตามน้องเคอร์ฟิวไปนะครับนี่แหละครับมันก็มีที่โล่งอยู่ซ้ำนี่แหละผมก็บ่ฮู้คือกันว่าผมสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับแหล่งทำเงินของน้องเคอร์ฟิวก็คือต้นมังคุดนี่แหละครับคันตอนนี้มันกำลังเป็นดอกครับผมเพิ่นสิเก็บแล้วก็เพิ่นก็ไปขายเองเก็บเงินเองครับอันนี้คือแหล่งทำเงินของเพิ่นเลยนะครับเด้อนี่ล่ะสำคัญที่สุด
ผมอดใจไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ที่โล่งที่สุด ผมจะเล่นว่าว หนึ่งสองสาม หางขาด หางขาด
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งดอกทุเรียนท้ายสวนนะครับต้นที่ว่ามันเป็น ออกดอกมาเยอะเยอะครับผมบ่แม่นว่าสิ ได้ลูกหลายคือดอกเด้อครับ ได้ลูก นิดเดียวนะครับเพราะว่าดอกนี่หลายคักครับ เวลาดอกแต่ว่าลูกติดนิดเดียวถ้าเบิ่งมันสิร่วงให้เบิ่งครับจงไว้น่ะหลายอยู่ครับ แต่ว่าเวลามันร่วง มันร่วงอีหลีครับบ่ฮู้คือกันมันทิ่มลูกไปจั่งใดบ่ฮู้คือกัน แต่เบิ่งเด้อครับพี่น้องเห็นดอกหลายๆจั่งซี้บ่แม่นติดลูกหลายเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยต้นเนี่ยเพิ่งเป็นปีแรกครับผม ให้เพิ่นติดดอกนะครับเนาะทุเรียนสาวน้อยเขาเรียกสาวน้อยครับ อ่า นี่ก็ต้นใหญ่อยู่ครับต้นนี้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ
ผม อยากเล่นว่าวมาก แต่ผม ไม่มีพื้นที่มีแต่ต้นไม้
ครับผมนี่คือหน้าที่ของน้องเคอร์ฟิวเนาะครับหลังจากเพิ่นเล่นว่าวเสร็จแล้วนะครับเพิ่นก็แบ่งเวลามากวาดโคนทุเรียนนะครับกวาดใบไม้ครับผมเพื่อบ่ให้ใบไม้มันหมักหมมกันเกิดเชื้อราทำให้รากทุเรียนเน่านะครับพี่น้องครับผมผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องเคอร์ฟิวด้วยนะครับเด้อแล้วก็ติดตามช่องน้าช้างหัวโปกได้ทางทางช่องนี้เลยครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ